แต่อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติผมบอกก็ป่วยไง
ผมไม่อยากให้เขาเป็นผู้ป่วยนะครับ เพราะว่าผู้ป่วยเขาไม่รู้ตัว ว่าเขาทำคนที่ไม่คนที่รู้ตัวตลอดเวลาว่าตัวเองทำผิดโกหกอยู่เนี่ย
อ๋อ
เราเรียกมิจฉาชีพ ไม่ใช่ผู้ป่วย ผู้ป่วยคือเขาไม่ทราบครับ ผู้ป่วยคือเขาไม่รู้
อืมอืม
ว่าเขาพูดกับโลกแห่งความเป็นจริงอ่ะมันเป็นยังไง
อืม
ถ้าเป็นผู้ป่วยเขาจะเขาจะท้าทายให้ตรวจด้วยซ้ำเขาจะเชื่อจริงๆว่านี่คือลูกเขาเขาจะยอมตรวจ
อ๋อเออ
ดี เอ็น เอ
ว่าอาจารย์พูดดีมากเลยถ้าเป็นผู้ป่วยอาจารย์ย้ำอีกรอบดิอันนี้สำคัญถ้าเป็นผู้ป่วยต้องทำไม
คือถ้าเป็นผู้ป่วยอ่ะเขาจะยอมให้ตรวจครับเพราะเขาเชื่อจริงๆว่าเขาท้องเขาเชื่อจริงๆว่าลูกเขากับคนนี้เป็นลูกจริงๆแต่ถ้าการกลัวการตรวจทางการแพทย์เนี่ย ผมสงสัยอยู่แล้วว่ามันต้องเป็นข้อพิรุธ
อืม
มิจฉาชีพมันเยอะครับ ถ้าคุณกล้าตรวจเนี่ยผมจะเชื่อว่าคุณเป็นผู้ป่วยคุณจะหงายการ์ดมันมีอยู่มันมีอยู่การ์ดเดียวตอนนี้ถ้าไม่ให้ทัวร์ลงเนาะคือหงายการ์ดเป็นผู้ป่วย
อืม
แต่ผู้ป่วยมันตรวจได้ไงปัจจุบันเนี้ยคุณจะมาอ้างว่าคุณป่วยไม่ได้มันมีแค่ไม่กี่โรคที่กฎหมายจะละเว้นโทษให้
อืม โอ้โห